สวัสดีครับ အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ ဒီသင်ခန်းစာမှာကတော့ အမြဲတမ်း ပြည်တရာဝနေယူ စာလုံးပေါင်းဖတ်ခြင်းရဲ့ စကားလုံးတွေကို ဆက်လက်ပြီးတော့ လေ့လာကြရအောင်။ Okay ဒီမှာဆိုရင် คำศัพท์ စကားလုံးများပေါ့နော်။ คำศัพท์ဆိုတာက စကားလုံးကို ပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ Okay ဒီမှာဆိုရင် ขา ขอ อา ขา ไม้เอก ข่า ข่า ဆိုတာက ပြတင်းကော။ နောက်တစ်ခုက ขาไก่ ขอ อา ขา กอ ไอ ไก ไม้เอก ไก่ ขาไก่ ကြက်ခြေထောက်နော်။ ကြက်ခြေထောက်ဆိုရင် ขาไก่ ไข่ไก่ ขอ ไอ ขาย ไม้เอก ไข่ กอ ไอ ไก ไม้เอก ไก่ ไข่ไก่ ကြက်ဥ။ เสื้อผ้า สอ เอือ เสือ ไม้โท เสื้อ ผอ อา ผา ไม้โท ผ้า เสื้อผ้า เสื้อผ้าဆိုတာက အဝတ်အစား။ ห่อผ้า หอ อ หอ ไม้เอก ห่อ ผอ อา ผา ไม้โท ผ้า ห่อผ้า အထည်ထုပ်သည်။ หัวเสือ หอ อัว หัว สอ เอือ เสือ หัวเสือ ကျားခေါင်း။ แก้ไข กอ แอ แก ไม้โท แก้ ขอ ไอ ขาย แก้ไข แก้ไขဆိုတာက ပြုပြင်သည်ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်တစ်လုံးက ในถ้ำ นอ ไอ ใน ถอ อาม ถาม ไม้โท ถ้ำ ในถ้ำ ဂူထဲမှာ။ งูเห่า งอ อู งู หอ อาว หาว ไม้เอก เห่า งูเห่า မြွေဟောက်။ เข้าไป ขอ อาว ขาว ไม้โท เข้า ปอ ไอ ไป เข้าไป ဝင်သွားသည်။ เข้าป่า ขอ อาว ขาว ไม้โท เข้า ปอ อา ปา ไม้เอก ป่า เข้าป่า တောဝင်သည်။ มีไข้ มอ อี มี ขอ ไอ ขาย ไม้โท ไข้ มีไข้ အဖျားရှိသည်။ ไข้ป่า ขอ ไอ ขาย ไม้โท ไข้ ปอ อา ปา ไม้เอก ป่า ไข้ป่า ငှက်ဖျား။ ขอให้ ขอ อ ขอ หอ ไอ หาย ไม้โท ให้ ขอให้ တောင်းဆိုသည်။ ใส่ยา สอ ไอ สาย ไม้เอก ใส่ ยอ อา ยา ใส่ยา ဆေးထည့်သည်။ ข้อดี ขอ อ ขอ ไม้โท ข้อ ดอ อี ดี ข้อดี ကောင်းကောင်း ကောင်းသောအချက်ပေါ့နော်။ ข้อดี ကောင်းသောအချက်။ ข้อเสีย ขอ อ ขอ ไม้โท ข้อ สอ เอีย เสีย ข้อเสีย မကောင်းသောအချက်။ เข้าใจ ขอ อาว ขาว ไม้โท เข้า จอ ไอ ใจ เข้าใจ နားလည်သည်။ ลำไส้ ลอ อำ ลำ สอ ไอ สาย ไม้โท ไส้ ลำไส้ အူမကြီး။
ข้อเข่า ขออขอ ไม้โทข้อ ขอเอาขาว ไม้เอกเข่า ข้อเข่า ဒူးခေါင်း ไส้อั่ว สออายสาย ไม้โทไส้ ออัวอัว ไม้เอกอั่ว ไส้อั่ว ไส้อั่ว ဆိုတာက ဝက်အူချောင်းကို ခေါ်တာဖြစ်ပါတယ်နော်။ Okay ဒီသင်ခန်းစာမှာကတော့ ဒီလောက်နဲ့ပဲ အဆုံးသတ်မှာဖြစ်ပါတယ်။ နောက်ထပ်သင်ခန်းစာမှာ ပြန်လည်ဆုံကြမယ်။ สวัสดีครับ။